สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมทักนะครับ วันนี้ขอตั้งชื่อ Channel ได้เป็นทางการแล้วครับ ชื่อ ILove Openworlds นะครับ จะมีเกม Open World ต่างๆ มา พูดถึงเทคนิคแท็กติกอะไรกันเยอะแยะมากมายนะครับ ยังไงก็รบกวนฝากติดตามช่องด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะมาอยู่กันในเกม Cyberpunk นะครับ สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะพาไปเก็บอาวุธกันนะครับ รวมถึงชุดเทพๆด้วยนะครับ โอ้โห รับรองว่าถึงใจแน่นอนนะครับ หลังจากคราวที่แล้วลงไปอาวุธสองชิ้นรถหนึ่งคันครับ ผลตอบรับดีนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับ เริ่มกันที่ชิ้นแรกนะครับผม นะครับ ผมจะมาร์กตำแหน่งไว้นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะฮะ เอาละครับ ก็มีจุด warp ใกล้ๆก็ warp มาได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ warp มาได้นะครับ โอเค พอมาถึงแล้วนะครับ มันจะเป็นออฟฟิศของอาราสกะนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ ที่ที่เราจะไปเอานะครับ มันอยู่ข้างในนะครับ ตรงมุมตรงนี้ครับ ตรงมุมตรงนี้ แต่มัน mark ไม่ได้นะครับ มันจะ mark ไม่ได้ก็เลย เดี๋ยวเอาออกดีกว่านะครับ เนี่ย มันจะอยู่มุมตรงนี้นะครับ เป็นคอนเทนเนอร์ตรงมุมนะครับ สิ่งที่เราจะทำได้นะครับ วิธีแรกก็คือนะครับ วิ่งเข้าไปเอาครับผมยังไงมันก็ alert นะครับ ตรงนี้อาศัยอาศัยจุกหน่อยครับ เป็นก็ต้องฆ่าให้หมดนะครับ ซึ่งมันก็คนมาใหม่ๆเนี่ย ซึ่งเล่นใหม่ๆนี่อาจจะไม่ได้ก็หลบๆเอานะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปครับ แล้วก็เราจะเจอแจ็คพอตนะครับ ระเบิดครับ กับระเบิด มันจะดักเราไว้นะครับ อันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆนะ ผมทำให้ดูเฉยๆนะครับ มันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งที่จะเข้าไปเอานะครับ ก็คือให้เราอ้อมมาครับ อ้อมมานะครับ อ้อมมาตรงประตูตรงนี้นะครับ ด้านข้าง จากนั้นนะครับก็ทำการนะครับไประเบิดไอ้ป้อมปืนของอาราสกะซะนะครับ อ่า พอระเบิดปุ๊บนะครับ กาดมันจะตายไปด้วยนะฮะ จากนั้นนะครับก็เปิดประตูเข้าไปด้านนี้นะครับ ตรงนี้ศัตรูจะน้อยนะครับ ศัตรูจะค่อนข้างน้อยนะฮะ นี่ฮะ ดูฮะ ไม่ไม่ค่อยมีใช่ไหมครับ พอเราผ่านตรงนี้มาได้ปุ๊บนะฮะเดี๋ยวเราปิดกล้องวงจรปิดแป๊บหนึ่งโอเค โอเคครับ ปิดแล้วก็เดินเข้ามาครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ศัตรูมันจะน้อยกว่าทางเมื่อกี้นะครับ แล้วเราจะมีศัตรูหนึ่งตัวตรงนี้นะครับ ก็ย่องเอาครับ โอเค นะครับ แล้วก็จัดการมันซะครับ
New flavors and
โอเคครับ จากนั้นนะครับ ก็เตรียมเตรียมจุกครับ เตรียมจุก ไปเลยฮะ วิ่งไปที่คอนเทนเนอร์ตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับ เรารู้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันมีกับระเบิดใช่ไหมครับ เราก็จัดการศัตรูซะ แล้วก็ยิงระเบิดทิ้งนะครับ แล้วก็ไปเอาปืนครับ โชว์ครับ เสร็จแล้วมันจะมี hack hack อะไรแล้วก็ netrunner นะครับ ก็จัดการนะครับ แล้วก็วิ่งออกมาครับ ปืนนี้ครับ ชื่อโปรโตไทป์ครับ ชินเกนมาร์ค v ครับ หรือ Mark ไฟว์ นะครับ ก็นะครับ ดี พี เอส ถึง สามร้อยแปดสิบหก นะครับ ความเสียหายนี่ สามสิบสี่ถึงสี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มีกระสุนนำวิถีเข้าหาเป้าหมายเองด้วยนะครับผม โอ้โห แล้วก็มีโอกาสคลิมีอะไรค่าเยอะแยะมากมายครับ อันนี้ก็อาจเอานะ แต่ว่าก็เป็นปืนระดับปืนทองนะครับ Legendary ก็เรามาเอาได้ครับ อันนี้ค่อนข้างยากหน่อยนะ ตอนไปเอาแต่เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพกันว่ามันคุ้มค่ากับการที่จะเสี่ยงหรือเปล่านะครับเอาละครับ ตอนนี้เรามาดูปืนกระบอกที่สองนะครับ ที่จะพาไปเอาครับ อยู่ตรงนี้ครับ ก็จำบริเวณไว้ดีๆนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ให้จำว่ามันเป็นรั้วรูปลักษณะอย่างนี้นะฮะ เดินมาถึงตรงนี้แล้วครับ มันจะ อันนี้มันจะหลายชั้นหน่อย อย่า มันเวลา mark มันจะแบบไปติดตรงนั้นชั้นโน้นชั้นนี้นี่จะงงๆนะครับ ให้สังเกตจุดนี้เอาไว้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ให้เราปีนรั้วข้ามมาครับ เราจะเจอ mission อยู่นะครับ แต่ให้เราหยิบมาเลยครับ ปืนชื่อสกิปปี้นะครับ นี่ครับ ได้มาแล้ว ง่ายๆเลย อันนี้ง่ายครับ อันนี้ง่าย
The fuck?
ครับ เขาก็จะแนะนำตัวต่างๆนะครับ
What? What the hell?
เออเป็น เอไอครับแนะนำของตัวของปืนครับ
What the hell are you?
โอเคครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูประสิทธิภาพนะครับ ของเจ้าสกิปปี้นะครับผม อันนี้เป็นปืนม่วงนะ ไม่ใช่ปืนทอง แต่ว่ามันเป็น smart prototype เหมือนกันนะครับ คือเป็นปืนพกที่จะนำวิถีกระสุนสู่เป้าหมายนะครับ ช่วงแรกของคนที่หาปืนดีๆใช้ไม่ได้นะครับ เอามาเอาปืนนี้ไปใช้ก่อนได้ครับ ประสิทธิภาพนี่รับรองว่าค่อนข้างที่จะทำให้เราผ่าน mission ได้สะดวกสะดวกเลยนะครับ กับกระสุนนำวิถีของมันนะ
¿Qué? ¿Traes ganas de bronca o qué?
Fun fact, bloodstains can be removed
¿Qué dijiste de mi jefecita? Te cargo.
อีกหนึ่งกระบอกครับ ผมจะ mark จุดไว้ตรงนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าใครนะครับ มันมีอ่า mini mission ขึ้นมานะครับ ก็คือการให้ไปเคลียร์พื้นที่ต่างๆ ก็ไปเคลียร์ซะนะครับ ไปเคลียร์ซะให้เรียบร้อยนะครับ หรือไม่เคลียร์ก็ได้รอให้มันยิงกันเสร็จหมดก็ได้นะครับ แล้วปืนอ่ะมันจะอยู่ข้างในครับ หรือจะ warp มาตรงนี้แล้วมาตรงนี้นะครับ แล้วเข้ามาเอาก็ได้นะครับ ตรงนี้ครับ ปืนมันจะอยู่ข้างในครับ ก็ประสิทธิภาพของมันนะครับ ปืนอ่ะเดี๋ยวชื่อภาษาไทยเท่มาก ชื่อโหมโรงนะครับ เป็นปืนทองครับ มีห้ารูด้วยกันนะครับ ใส่ mod ได้สี่รู มี mod ติดหมดแล้วหนึ่งนะนะครับ ดี พี เอส เนี่ย สี่ร้อยสี่สิบ นะครับ ความเสียหาย สองร้อย ถึง สองร้อยสี่สิบห้า เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูประสิทธิภาพของมันนะครับโอเคครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ในส่วนของปืนสำเร็จ ทีนี้ผมจะมีปืนที่หลายคนอยากได้เป็น sniper ตัวแรงนะครับ ตัวนี้เป็นสีทองแต่เป็นใบ craft นะครับ ไม่ได้เป็นตัวปืนนะฮะ ก็ตามที่ผมมาครับ มาตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ มันจะงงๆเหมือนกันครับ มันจะเป็นตึกหลายชั้นนิดหน่อยครับ ทางเข้ามันจะอยู่ข้างล่างนะครับ พอพอคุณมาถึงจุดแล้วให้มองหาประตูที่มีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ นะฮะ ลักษณะทางเข้าเป็นอย่างนี้นะครับจากนั้นนะครับให้คุณขึ้นบันไดไปครับ บางทีมันเป็นบางทีมันจะเป็น quest อยู่ข้างบนด้วยนะ ถ้าใครยังไม่ได้เคลียร์ quest นะครับ จากนั้นให้คุณเคลียร์ quest ให้เรียบร้อยครับ ขึ้นไปถึงข้างบนสุดมันจะเข้าพื้นที่ศัตรูนะนะครับแล้วให้คุณไปเคลียร์ quest ให้เรียบร้อยนะครับพอเคลียร์เสร็จปุ๊บนะครับ คุณก็ไปสำรวจพื้นที่ครับ ก็หาไม่ยากหรอกมันอยู่ในนั้นแหละ แล้วคุณก็ได้ใบครับ sniper ทองมาครับผม ปืนอาชูรานะครับ ปืนชื่ออาชูรา นี่นะครับ เรียกว่าเป็น sniper rifle อัจฉริยะนะครับ ดี พี เอส เนี่ย สี่ แปดแปด นะครับ พลังทำลายเนี่ย ห้าเก้าแปด ถึง เจ็ดสามหนึ่ง เลยนะครับ โอ้โห ถือว่า สุดๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะพุ่งเข้าหาเป้าหมายเองได้ด้วยครับ คือเป็น sniper ที่แรงแล้วพุ่งหาเป้าหมายเองด้วยนะครับ เรียกว่าสุดๆเลย แต่ผมอะอุปกรณ์ craft ผมก็ไม่พอเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยไม่สามารถที่จะ craft ให้ดูได้นะครับผม ก็ใครเอาไปลองแล้วก็ craft มาได้ยังไงก็ช่วยมาดูด้วยครับอ๋อแล้วลืมบอกไปนะครับ การที่จะ craft อาวุธระดับอาวุธทองได้นะครับ คุณจะต้องปลด perk นะครับ ช่างฝีมือสุดขอบโลกให้ได้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่ง การจะปลด perk ตัวนี้ได้นะครับ คุณต้องมีเลเวลนะครับของค่าสถานะเพื่อปลดล็อกนะครับถึง สิบแปด เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ความสามารถทางเทคนิคก็อัพกันหน่อยนะครับ ผมมีแค่ สิบสี่ ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ไปฟาร์มครับ โหมดอาวุธจบแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะพามาเอาโหมดชุดบ้างครับ หลายคนบ่นว่าโอ้โหชุดนอกจากไม่สวยแล้ว stat ก็ไม่ดีนะครับ ครั้งนี้เรามาเอาชุดกัน เอาแบบง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องไปเคลียร์ศัตรูไม่ต้องอะไรเดินไปหยิบมาแล้วได้เลยนะครับ ไปดูกันครับ ชิ้นส่วนแรกของชุดนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม ที่ผม mark ไว้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ก็จะเป็นเสื้อนะครับ เป็นเสื้อ เบสเซอร์บริษัทเย็บกันนะครับ พร้อมเย็บนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ก็ จริงๆอะผมมีตัวที่ผมใส่อยู่อะมันค่อนข้างดีกว่า นะฮะ แต่ว่า ก็ ลองเทียบกันดูนะครับว่า ความเหมาะสมแค่ไหนว่าบางคนเพิ่งเล่นแล้วไปเอาอะไรเงี้ยอาจจะได้ตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยผมมาเอาให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าสำหรับคนที่เพิ่งเล่นและยังหาของแบบของดีๆมาใส่ไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นเสื้อนะ ต่อไปครับ เป็นกางเกงอ่าสแล็กบริษัทนะครับ ก็ พลังป้องกัน หกสิบสี่ นะครับ เพิ่มเกราะเข้าไปอีกอย่างละ สิบเก้า กว่าๆนะครับ ก็ค่อนข้างหนาแน่นเลยทีเดียวครับ สีทองมีสองรูให้ใส่ด้วยนะครับ จากนั้นครับมาตรงนี้ คือมาตรงนี้ครับ แล้วก็ นะครับ ลงบันไดนะครับ ลงบันไดทางซ้ายนะครับ เราเดินตรงไปขึ้นลิฟต์ นะครับ ก็เดินออกมาครับ นะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ ไปที่กล่องครับ นี่ครับ ได้รองเท้านะครับ เรามาดูนะครับ รองเท้าบูทโซโล่เหล็กแมงกานิสชุบทองนะครับผม ก็พลังป้องกัน ห้าสิบ นะครับ ลดการลดความเสียหายจากการตกจากที่สูงด้วยนะครับ แล้วก็ลด ลบห้าของการใช้ stamina นะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะฮะสำหรับใครที่เข้าเกมมาใหม่ๆ ยังไม่มีตังอะไรก็มาเอาของฟรีนะครับ มาหยิบไปได้เลยครับ ตรงนี้ไม่มีศัตรูนะครับ สะดวกสบายครับผม อ่ะเดี๋ยวใส่เลย โอเคครับ แล้วก็ นี่ครับที่มาควายนะฮะ ตรงนี้นะครับ มันใกล้จุดวาร์ปด้วยนะครับ วาร์ปมาเลยก็ได้นะครับ ก็สังเกตสะพานลอยไว้นะครับ เราก็ดูสะพานลอยไว้นะครับ จากนั้นก็เดินขึ้นมา หรือถ้าวาร์ปมาแล้วก็นะครับ ให้ขึ้นบันไดไปครับ มันจะมีบันไดแถวนั้นครับ พอขึ้นบันไดเลื่อนมาให้เลี้ยวขวานะครับ มันจะเจอแล้วเลี้ยวขวาอีกทีจะเจอบันได ถ้าวาร์ปมาแล้วเดินตรงไปครับ แล้วก็เลี้ยวขวาจะเจอบันไดเหมือนกันนะครับ ก็ไปตามทางครับ ไปตามทางเรื่อยๆครับ ตรงไปครับ นี่ครับจะเจอศพนอนอยู่นะครับ ไปเก็บมาเลยครับ ก็จะได้เสื้อนะครับ เป็นเสื้อ Post Top Rock นะครับ โอ้โห นะครับ เย็บคอมโพสิตด้วยนะฮะ ต่อพอดีผมได้เสื้อกั๊กอาราสกะมาครับ มันดีกว่านะครับ มันดีกว่า อ่า แต่ว่าอันนี้ก็ไว้สำหรับคนที่ยังไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็เอาเสื้อนี้ไปใส่ได้นะครับ ก็มีมอดให้แล้วนะครับ สามว่างอีกหนึ่งให้ใส่นะครับ ก็จะใส่ตัวนี้ก็จะเพิ่มความสามารถในการถือของอีกห้านะครับ ลดการใช้ stamina ลงในการโจมตีระยะประชิด ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มการหลบหลีก ศูนย์จุดสอง แล้วก็มี mod ให้ใส่อีกหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่เล่นใหม่ๆยังหาชุดเทพๆใส่ก็เอาตัวนี้ไปใส่ได้นะครับผม เอาละครับ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาครับ พอแค่นี้ครับ กับของฟรีที่เอามาฝากกันนะครับ ก็ใครเอาไปลองใช้แล้วก็ได้ยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม มีปัญหาอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมมาตอบนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วจะดีมากถ้ากดติดกระดิ่งนะครับ ไว้แจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้ไม่พลาดกันนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ